สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยค่ะ ด้วยอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ จากฝนตกก็กลายเป็นลมเย็น ไม่รู้ว่าจะหนาวจริงหรือเปล่านะคะ ในปีนี้ คุณผู้ชมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ คือตอนนี้แอดไปละเสียงเสริง เพราะว่าเป็นหวัดค่ะ คุณผู้ชมคะ ที่ไม่ได้มาลงคลิปลงข่าวอะไรเลยเกี่ยวกับหมอลำนะคะ การกลับมาในครั้งนี้แอดก็มีเรื่องราวงานบุญของบ้าน เอ บี มาฝากคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับที่เป็นบ้านฮักของคุณแอนแล้วก็คุณบอยนะคะ กับครั้งนี้ปีนี้ได้มีการจัดกฐินของบ้าน เอ บี นะคะ ซึ่งปีนี้จัดที่ขอนแก่นบ้านเกิดของน้องแอนนะคะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะลงลึกถึงรายละเอียดของเนื้อข่าวในวันนี้ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน กดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและช่องเจาะข่าวสยามนะคะ คุณผู้ชมคะเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับแล้วก็รักและชื่นชอบในตัวของคุณแอนแล้วก็คุณบอย หรือซ้อกับบอสของเรานะคะ ก็คงได้ติดตามแล้วก็อาจจะมีร่วมทำบุญถวายพระกฐินในปีนี้ ซึ่งครั้งนี้จัดกฐิน ที่บ้านเกิดของซ้อแอนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งยอดกฐินถือว่า โอ้ ไปใน คือจะบอกว่ายังไงดี คือยอดกฐินสูงมากเกือบล้านเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ยอดกฐินสรุปออกมานะคะ ในปีนี้ ซึ่งการจัดกฐินในครั้งนี้จัดที่บ้านเกิดของซ้อแอน ที่วัดป่าวิมุตติธรรมนะคะ อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งรวบรวมยอดพระกฐินในครั้งนี้ อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในยอดกฐินสามัคคี แอนอรดี บอยศิริชัย ในปีนี้อยู่ที่ยอด หกแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าก่อนหน้านั้น แอนแล้วก็บอยเขาก็ค่อนข้างจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของการตั้งกฐินในครั้งนี้นะคะ ซึ่ง หลายๆสื่อโซเชียลก็อาจจะอาจจะได้ติดตามแล้วก็ที่ไม่พลาดแน่นอนนั่นก็คือบ้านฮัก เอ บี แล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับที่ติดตามในผลงานของแอนแล้วก็บอยนะคะ ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของแอนอรดีที่มีการจัดกฐินที่บ้านเกิดที่อำเภอซำสูงนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งกฐินครั้งนี้ก็ถวายที่วัดป่าวิมุตติธรรมอย่างที่บอกไปขั้นต้น แล้วก็สิ่งที่แอดประทับใจมากนั่นก็คือแฟนคลับที่รักแอนแล้วก็บอยจริงๆ ไปร่วมงานซึ่งเมื่อวานนี้จะเป็นแห่กฐินเนาะ เป็นการแห่กฐินก็มีรถแห่ ก็คือจะมีแฟนคลับของซอแอนแล้วก็บอสนะคะไปร่วม แล้วก็มีเอ่อแฟนคลับที่สนิทเลยเพื่อนที่สนิทแล้วก็คนที่ติดตามและรักแอนบอยจริงๆ และคนที่ไม่ได้มาร่วมงานนั้น เขาก็ได้ส่ง เอ่อ เขาก็โอนเงิน คนละเล็กคนละน้อยเพื่อทำบุญร่วมกับแอนบอย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่แอดอยากจะบอกก็คือกฐินครั้งนี้ เป็นกฐินที่คู่รักคู่นี้ร่วมทำกัน นั่นก็คือเป็นถ้าจะให้แอดพูดเลยไม่ก็คือจะอะจะให้พูดเอาใจเลยก็ได้ เอาใจบ้าน เอ บี เลยก็ได้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมคะว่าเขามีความสุขกันทุกคนนะ ถ้าใครได้เห็นไลฟ์สดและใครได้เห็นคลิปต่างๆที่สื่อโซเชียลเอามาลง คือแอดไม่ได้ไปร่วมแหละ ไม่ได้ไปร่วมงาน แต่พอแอดเห็นภาพนี้ปุ๊บ แอดมีความรู้สึกว่าบ้าน เอ บี เขาเหนียวแน่นกันจริงๆ และคนที่มีความสุขมากๆเลยนั่นก็คือแม่แตนเนาะ แม่แตน แล้วก็เหล่าบรรดาเครือญาติ แล้วงานนี้ที่พลาดไม่ได้ทั้งๆที่ไม่สบายอยู่ แต่ก็อยากไปร่วมงานนั่นก็คือคุณยายสวยของเรา ใจสู้มากๆกับกฐินครั้งนี้ คือแอดเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าคุณยายสวยเป็นคนที่ชอบทำบุญ เวลาคุณยายสวยป่วย คุณยายสวยไม่เหมือนคนป่วยนะ หน้าตาอารมณ์ดีมาก ด้วยอะไร กำลังใจจากบอสของเรา บอสบอย เป็นคนที่มีพลังบวกที่ดีมาก เวลาคุณยายเจ็บป่วยอะไร บอสบอยจะพูด พูดเชิงให้กำลังใจ ถ้าใครได้ติดตามคลิปก่อนหน้านั้นที่คุณยายสวยได้เข้าโรงพยาบาล และครั้งนี้เป็นสุดเซอร์ไพรส์เลยที่ ตอนแรกคิดว่าคุณยายสวยจะมางานกฐินไม่ได้ พอแอดไปเห็นคลิปวิดีโอ เอ้า งานนี้มีคุณยายสวยด้วย นี่แหละมันทำให้ แอดเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าพลังบวกของคนคนหนึ่งที่มันส่งไปยังอีกคนคนหนึ่ง มันทำให้ มีความสุข และสิ่งที่ เหนียวแน่นที่สุดอย่างที่บอกอย่างที่ย้ำในทุกๆคลิป ไม่ว่าแอนและบอยจะทำอะไร บ้าน เอ บี เขาจะตาม support ตลอด สิ่งนี้แหละ มัน มันเรียกว่าคุณงามความดีที่เขาสองคนได้สร้างกันขึ้นมา และความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริตของเขาสองคน มันคือความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เลยมัน ใครที่คิดไม่ดีกับแอนบอย ใครที่ยุแยงตะแคงรั่วว่าอาบอยอาจจะมีคนที่สองที่สามที่สี่อ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อในคลิปหน้า มันมีประเด็นดราม่าเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนที่จะมีข่าวในเรื่องของการตั้งกฐินที่บ้านเกิดของแอนด้วยซ้ำ สิ่งนี้แหละ แอดเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าคุณงามความดีของแอนและบอยที่เขาสร้างขึ้นมา ด้วยความรักความบริสุทธิ์ใจ จากคู่จิ้นมันเลยกลายเป็นคู่จริง มันเลยทำให้ ความหนักแน่น มันมีเพิ่มขึ้นทุกวัน บุคคลที่สาม สี่ ห้าที่พยายามจะยุแยงตะแคงรั่วว่าคนสองคนนี้ไม่เหมาะกันหรอก ยังไงก็ต้องเลิกกัน เดี๋ยวก็ส่งข้อความมาทางแอนบ้าง เดี๋ยวก็ส่งข้อความมาทางบอยบ้าง สุดท้ายคนพวกนี้จะแพ้ภัยไปเอง เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกับงานกฐินในปีนี้ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นอะไรที่แอนอรดีตั้งใจ และประสบความสำเร็จ ซึ่ง ด้วยความร่วมมือของบ้านฮัก เอ บี เอง ทางคุณแม่ ทางคุณแม่ของแอนอรดีเอง ทาง อ่า บ้านทางส่วนของคุณแม่ของบอสเองก็ดี นั่นแหละค่ะ มันทุกอย่างมันเกิดจากความรัก เพราะฉะนั้นแล้ว แอดและช่องเจาะข่าวสยาม ขอสาธุบุญร่วมกับบ้าน เอ บี เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล และก็ขอให้ ทุกๆคนรักแอนและบอย ไปนานๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ เรื่อง อากาศนะตอนนี้ฝากคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ลม อาจจะมีฝนตกเข้ามาอีก ยังไงฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า